เดี๋ยวจะพาไปดูเกษตรกรที่จังหวัดสตูลเขาปลูกชมพู่ขายสร้างรายได้ หกหมื่น บาทโอ้โหคุณขาเกิดอะไรขึ้นไปดูหน่อย ปังไม่ไหวปังไม่ไหว
อะจริง
หกหมื่น บาทต่อปีอ่ะคุณ
รายได้ดีอยู่นะ
รายได้ดีมากเลยนะคะมากันที่นี่เลยสวนชมพู่อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะเป็นสวนชมพู่พันธุ์ดีสายพันธุ์เพชรมะนัง
เฮ้ย
ลูกมันจะ กลมอ้วน
เออ
สีชมพูอ่อน
อา
รสเนี่ยหวานกรอบค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โฮ
อะ
เจ้าของสวนนะคะเขาได้พันธุ์มาจากต่างประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกเขาติดใจในรสชาติ
อืม
อืม
ก็เลยเอามาปลูกและเป็นที่ชื่นชอบของคนในพื้นที่
เออ
เออ
แต่ละปีเนี่ยมีรายได้จากการขายชมพู่นะกว่า หกหมื่น บาทคือปกติเราเคยได้ยินชมพู่อะไรชมพู่ทับทิมจันทร์ชมพู่
อุ๊ย ใช่
เออ
เพชรอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เนี่ยเอออันเนี้ยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเพชรมะนัง
อืม
และรายได้ดีด้วยนะคะ
เออ
คุณณรงค์จันทราวาสเจ้าของสวนชมพู่เขาบอกว่าสวนชมพู่เนี้ยปลูกมากว่าสิบปีและได้พันธุ์มาจากต่างประเทศตอนไปทำงาน
อ๋อ
แล้วก็กลับเอามาปลูกที่บ้าน
ครับ
ก็เลยลองเอาไปขายปรากฏว่ารสชาติเนี่ยหวานกรอบอร่อยถูกอกถูกใจลูกค้ามาก
อืม นี่นี่หน้าตาเป็นงี้
เออคุณดูนะตอนนี้ชมพู่เนี่ยไม่พอขายแล้ว
เฮ้ยน้องใบตองทำเล่นมันเหมือนเนี่ยเหมือนลูกข่างอันใหญ่ๆอะ
โอ้โฮ
เออมันกลมอ่ะมันอวบ
เออ
เออ
อวบอ่ะ
เอ
แน่น ๆเนาะ
ใช่ไหมคะมันมันดูอ้วนกลมดีเป่งดีสำหรับชมพู่เพชรมะนังเนี่ยนะคะเป็นพันธุ์ที่ตั้งขึ้นเพื่อต้องการให้เป็นผลไม้ของอำเภอมะนัง
อๆๆเนาะ อืม เฮ้ยดีอะ
อ่าซึ่งชมพู่ที่สวนแห่งนี้เป็นชมพู่แบบปลอดสารพิษเนาะ
อืม
ครับ
เขาขายแบบคุณภาพเลยก็
ค่ะ
เออ
เลยขายได้ราคาดีก็ต้องบอกว่าเกษตรกรเขาก็จะมีวิธีการขายถูกไหมคะถ้าเกิดว่า
นะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษ
อา
อา
เอ่อทำออกมาได้ผลผลิตดีแบบนี้ราคามันก็จะดี
ครับ
เออ
นะคะราคาขายก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาท
โอ
เฮ้ย
เอ้ อ
ก็โอเคนะ
ใช่แล้วนอกจากขายผลแล้วเจ้าของสวนเขาขายทำกิ่งขยายพันธุ์นะคะ
เออดี
อืม
ขายกิ่งพันธุ์ต้นละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นรายได้เสริม
ไปลองปลูกดู
อ๋อ
เออเผื่อใครสนใจเนาะอยากจะเอาไปปลูกที่สวนของตัวเองนะคะทางด้านคุณพิภพ
ครับ
สิทธิยาสกุลเกษตรอำเภอมะนังท่านก็บอ
อืม
ค่ะ
กว่า ชมพู่สายพันธุ์เพชรมะนังเนี่ยค่ะเป็นสายพันธุ์เดียวที่มีในพื้นที่
อา
ซึ่งขายดีมากและเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทางเกษตรอำเภอก็อยากจะให้ทางสวนเนี่ย ผลิตผลไม้ที่ดีมีคุณภาพปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในการเพิ่มรายได้ในครัวเรือนต่อไปด้วย
ครับ เฮ้ย
โอ้โฮ
ดีนะ มันกลายเป็นผลไม้ประจำถิ่นไปเลยอะ
ใช่เพราะว่า
เออ
เห็นไหมพอปลูกที่นี่แล้วลักษณะเด่นเอกลักษณ์มันเป็นแบบนี้เนื้อมันเป็นอย่างเงี้ยคุณ
เออ
น่ากินมากเลยดิฉันว่ามันคงจะมีความแบบหวานธรรมชาติมากๆอ่ะ
นะ
อืมแล้วน่าจะ
เออ
โอ้น่าสนใจใช่
กรอบ แน่น ๆ หน่อยเนาะ
ใช่ไหม
ครับ
ดูดิเนื้อแน่นมากลูกอมกลมกลมอ้วนอ้วน
อืมน่ากิน ๆ เออ
แล้วเป็นของดีของจังหวัดของอำเภอไปแล้ว
เห็นอย่างงี้แล้วอยากเป็นหนอนเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ไปเจาะชอนไชเสียให้เข็ด
โอ้โฮ
คนอะไรอยากจะเป็น
<chuckles>
<laughs>
เป็นคนก็กินชมพู่ได้
คนอยู่ดีๆอยากเป็นหนอนแล้ว
เออเอา
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นคือผลมันน่ากิน
ใช
ใช่มันอวบ่
โอกาสคุณผู้ชมไปลองหาซื้ออุดหนุนเกษตรกรแล้วมาบอกเราหน่อยว่ารสชาติเป็นอย่างไรเพราะว่า
ค่ะ